ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดินตัวใหญ่หรือว่ารถเขามินิมอลเกินไปหรือยังไง <laughs> คือเป็นรถทดสอบที่ไม่อยากยืนอยู่ใกล้ๆเลย เพราะกลายเป็นน้องเขาดูน่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยที่บางคนเนี่ยอาจจะยังเอื้อมไม่ถึงรถไฟฟ้านั่นก็คือในเรื่องของราคารถนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยราคาที่พอจะจับต้องได้เนี่ยก็เกือบล้านเข้าไปแล้วอะแต่วันนี้ค่ะเดือนมีรถไฟฟ้ารุ่นหนึ่งที่จะมานำเสนอนะคะเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่เพิ่งเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือ neta นั่นเอง รถที่อยู่กับเดือนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ neta V นั่นเองนะคะ แว่วๆมาค่ะว่าราคารถคันนี้ไม่เกิน 600,000 บาท จะน่าสนใจแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ในส่วนของรูปทรงภายนอกเนี่ยนะคะเขามีแนวคิดมาจากปลาโลมานั่นเองนะคะ เพราะว่าปลาโลมาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นสัตว์ที่น่ารักเนาะเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ รถคันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าไงเขาไม่มีในเรื่องของการปล่อยไอเสียหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของภาพรวมของตัวรถนะคะ มิติตัวรถเนี่ยเอาจริงๆมินิมอลมากเลยอะ <laughs> เป็นรถแบบไซส์ปุ๊กปิ๊กกระทัดรัดเหมาะมากๆเลยกับการใช้งานในเมืองนะคะ ในส่วนของความยาวเขาเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ 4 เมตรเองนะคะ ก็จะทำให้ค่อนข้างคล่องตัวในการขับขี่นะคะ ภายนอกในภาพรวมนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้าอยู่แล้วก็คือไม่มีค่ะ <laughs> คือจะไม่มีกระจังหน้านะคะ เขาจะปิดทึบไปหมดเลย ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้มีระบบแบบเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ daytime running light ก็มีมาให้นะคะ ในส่วนของด้านล่างของรถคันนี้นะคะ ได้ feel รถอเนกประสงค์เล็กๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีขอบกันพวกรอยหินดีดแบบนี้มาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนของข้างๆนะคะ ก็ยังได้ความรู้สึก feel minimal มากเลย ไม่อยากจะอยู่ใกล้ๆเขาเลยนะคะ เพราะว่ารถเขาจะปุ๊กปิ๊กไปไหนนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้ว จะเป็นสีเทาเข้มหรือสีเทากันนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดือนดูยี่ห้อยางแล้วเนี่ย อันเนี้ยเรียนตามตรงว่าไม่คุ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นยางที่นำเข้ามาพร้อมกับรถเลยจากประเทศจีนนะคะ คือยางเขาเรียกว่าไส้หลุน ใช่ไหม น่าจะอ่านถูกอยู่นะ ไส้หลุนนั่นเองนะคะ ไซส์ยางก็เป็นไซส์ปกติ 18555 R16 นั่นเองนะคะ หาได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่เห็นไหมเขาจะมีตัวคิ้วกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะ เป็นชิ้นส่วนพลาสติกสีดำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ด้านข้างเนี่ยที่จะสังเกตเห็นเลยนะคะ นั่นก็คือตัวช่องกระจกโอเปร่าตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาขับขี่เนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะลดมุมอับของช่วงเสา A นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างก็ถูกเถิบมาให้อยู่ใกล้คนขับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เพิ่มการมองเห็นในมุมข้างๆได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวช่องชาร์จนะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนั่นเองนะคะ หรืออยู่ฝั่งคนนั่งนั่นเองนะคะ ในส่วนของช่องชาร์จนะคะ ก็ปลดล็อกรถแล้วก็กดได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการชาร์จเป็น AC Type 2 นะคะ แล้วก็เป็น CCS Combo นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยช่องชาร์จเนี่ยเขาจะมี2ฝั่งเลยนะ ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวานั่นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีการแยกระหว่าง Fast Charge กับ AC Charge นั่นเองนะคะ แต่พอมาเป็นประเทศไทยเนี่ยเราก็คือให้ใช้รวมกัน ดังนั้นฝั่งด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นช่องปิดทึบไว้เฉยๆนะคะ ตรงนั้นก็ไม่สามารถเปิดปิดได้ไม่ต้องไปแงะอะไรเขานะคะ มันเปิดไม่ได้ค่ะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ ก็จะมีตัวสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกมาให้ ที่ปัดน้ำฝนไม่มีมาให้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED นะคะ กรอบเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ และล่างเนี่ยก็จะยังเป็นชิ้นส่วนกันชนพลาสติกสีดำแบบนี้ เอาจริงๆเดินรู้สึกว่ารถคันนี้มันเป็นสไตล์แบบ crossover เล็กๆอ่ะ เหมือนกับแบบลุยได้หน่อยๆนั่นเองนะคะ ในส่วนของฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่เก็บของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้กระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วนะคะ แล้วก็สัมภาระของเรา จริงๆแล้วเดือนก็ถือว่ารถคันนี้เนี่ยมันก็เป็นไซส์แบบกระทัดรัดไว้ใช้งานในเมืองมินิมอลอะไรแบบนี้ก็คือค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันต่อเลยค่ะ ก้าวเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสารของ neta V กันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวคอนโซลเขานะคะ คือรถเนี่ยมันไซส์ปุ๊กปิ๊กเนาะ ตัวคอนโซลเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะคะ เดินว่าน่าจะแค่ประมาณสักฟุตหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของตรงหน้าคนขับเนี่ยก็จะมีหน้าจอที่บ่งบอกในเรื่องของความเร็ว เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ range ระยะทางต่างๆนะคะ ซึ่งตัวจอเนี้ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ หรือ 1 ฟุตนั่นแหละ 1 ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ ก็จะมีการบอกค่าอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวลมยางด้วย มีการเตือนลมยางอ่อนด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นก้านตัดทั้งบนทั้งล่าง แปลกเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นพวงมาลัยทรงนี้นะคะ มีแบบแอบมีลูกเล่นแบบสปอร์ตสีแดงตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มี red line อันนี้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นั่นเองนะคะ ขอยกตัวอย่างว่ามันค่อนข้างคล้ายกับรถ ยุโรป แบรนด์หนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือเกียร์จะอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของไฟนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ลูกเล่นบนพวงมาลัยเนี่ยในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นควบคุมความเร็วของตัว Cruise Control นั่นเองนะคะ เป็นเพิ่มกับรถ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุม ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนั่นเองค่ะ และสิ่งที่อลังการบิ๊กบึ้มใหญ่โตมโหฬารไม่เหมาะกับไซส์รถเลยนะคะ นั่นก็คือตัวจอกลางของเขานั่นเองนะคะ จอใหญ่มากเลยอ่ะ 14.6 นิ้ว โอ้โห แล้วก็ในส่วนของตัวจอเนี่ยจะเป็นการตั้งค่า setting รถอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ คือเอาเข้าจริงเนี่ยบนรถคันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีปุ่มอะไรเลย ปุ่มที่เขามีให้เนี่ยจะมีเพียงแค่ปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ ดังนั้นทุกอย่างที่นอกเหนือจากไฟฉุกเฉินอยู่บนนี้หมดเลยค่ะ อย่างเช่น ในส่วนของตัวไฟ เห็นปะจะเปิดปิดไฟก็ต้องมาเปิดปิดตรงนี้นะคะ การปรับระดับไฟหน้าก็คืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ตั้ง curve ได้ 3 ระดับนะคะ ก็ต้องปรับจากตรงหน้าจอตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดจะดูพวกแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องกดมาที่พวกการตั้งค่ารถยนต์นะคะ เพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็ควบคุมตรงนี้หมดเลยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการขับขี่ด้วย ในส่วนของการขับขี่เนี่ยก็จะมีในส่วนของโหมดเนาะโหมดปกติโหมดสปอร์ตทุกอย่างคือเราต้องตั้งค่าจากตรงนี้หมดเลยอะค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวหน้าจอเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตัวหนังสือใหญ่มาก อันเนี้ยไม่เป็นปัญหาเลยนะกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายเลยแหละ การ touch การอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ นอกจากการตั้งค่ารถยนต์หลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ การควบคุมแอร์นะคะ ก็จะอยู่ช่วงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็น touch screen ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ซึ่งแอร์เขาเนี่ย อันเนี้ยเดือนต้องบอกก่อน ถ้าเปิด 24 องศาเมื่อไหร่ เข้าฮีเตอร์แล้วนะจ๊ะ เป็นรถปุ๊กปิ๊กราคาไม่แพงมีฮีเตอร์ให้ด้วยนะคะ แต่ฮีเตอร์เนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่ 24 องศานะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะไม่ใช่แอร์ auto นะคะ ก็ยังต้องเลื่อนระดับอยู่เนาะ อย่างอันนี้ความเร็วพัดลมก็ต้องเลื่อนเอานะคะ ถ้าจะเพิ่มก็ต้องสไลด์สไลด์เอา แต่ว่าอันนี้ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ไม่ได้มีความหน่วงหรืออะไรนะคะ ในส่วนของตัวแอร์เนี่ย นอกจากจะมีความหรูหราทันสมัยตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตข้างบนค่ะ เขาจะมีบ่งบอกอายุการใช้งานของแผ่นกรองอากาศด้วยนะคะ ซึ่งแผ่นกรองอากาศของรถคันนี้เนี่ยก็สามารถดูสถานะได้จากหน้าจอนี้เช่นเดียวกันนะคะ เขาจะเป็นแผ่นกรอง N95 เลยนะ คือเขาจะไม่ได้กรองแค่ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ในเรื่องของเชื้อไวรัสอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถกรองได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ 87% ละนะคะ อายุการใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน โอ้โห เป็นรถที่แบบ ถือว่าโอเคอะ เพราะปกติเดือนไม่ชอบเลย อะไรที่ต้องควบคุมบนหน้าจอ แต่รถคันนี้คือจอใหญ่สะใจ ฮะ และจอนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้ใช้งานง่ายๆมากนะคะ ก็คือเขาจะมี short key มาให้นะคะ อย่างบางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปลึกไง อย่างแอร์เนี่ยเราก็กดปึ้งเดียวอย่างเงี้ยเราก็ปรับได้แล้วนะคะ หรือจะดูพวกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยกด ปึ้งเดียวเนี่ย อันนี้ก็เข้าได้แล้วนะคะ แต่จริงๆเนี่ยจอนี้เนี่ยเท่าที่เดินลองเล่นมาเขาไม่มีแผนที่มาให้ ซึ่งลำบากมากเลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto ก็ไม่มีมาให้นะคะ แต่สิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย เมื่อกี้เดินลองเล่นดูแล้วนะคะ เขาจะใช้แอปโหลดแอป Carbit Link มานั่นเองนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการเชื่อมต่อหน้า interface ของโทรศัพท์เราขึ้นมาที่นี่เลยนะคะ อย่างเราเปิด Google Map เนี่ย มันก็จะมาโชว์ที่นี่เลยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าไม่มี Apple CarPlay Android Auto แต่ว่ามีตัวนี้มาให้เนี่ย เดือนว่ามันก็ทดแทนกันได้ในระดับนิดนึงละกัน แต่ว่าในส่วนของจอเนี่ย ถึงแม้ว่าการควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเดินขับขี่รถอยู่คนเดียวเนี่ย บางทีเนี่ย เราไม่อยากละสายตาไง แต่พอทุกอย่างมันเป็นจอปุ๊บเนี่ย มันเลยกลายเป็นแบบอย่างสมมติเดินขับอยู่แล้วเดินหนาวอ่ะ เดินก็ต้องแบบขับอยู่แล้วแบบเอามือมาแตะๆตรงเนี้ย มันก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อีกทั้งในเรื่องของจอเนี่ยมันก็เป็นพวก gadget ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนอะดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพหรือเสียได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยพอมันถูกให้ควบคุมทุกอย่างบนหน้าจออ่ะ บางทีเดินก็คิดเหมือนกันนะเราว่าถ้าสมมติจอมันดับอะถ้าสมมติจอเปิดไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถตั้งค่ารถได้ไหม อันนี้แบบว่า มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยละกันนะคะเถิบมาจากหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวกช่องวางของต่างๆนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็วางแบบพวกเศษเงินหรือว่าวางโทรศัพท์มือถือวางอะไรก็ได้นะคะแล้วก็จะมีช่องชาร์จ USB ช่องชาร์จ USB ของรถคันนี้เนี่ยจะมีให้2ตำแหน่งนะคะ ก็คือด้านล่างตรงนี้ แล้วก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบกล้องนั่นเองนะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยตัวพื้นเนี่ยเขาจะเป็น flat floor นะคะ คือจะไม่มีแผงคอนโซลเกียร์อะไรขึ้นมา เพราะว่าเขาไม่มีปุ่มอะไรแล้วไง ก็เลยไม่ต้องมีแผงอะไรนะคะ ก็แบบก้าวข้ามอะไรได้เลยนะคะ รวมไปถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำวางได้2ใบนะคะ แล้วก็ที่ใส่โทรศัพท์นะคะ มีที่เท้าแขนมาให้พร้อมช่องเก็บของอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบครันเหมือนกัน เอาจริงๆพอรถที่มันควบคุมทุกอย่างบนนี้เนาะ มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องเอาอะไรมายัดใส่ เนี่ยแล้วพอมันเป็นพื้น flat floor เนาะไม่มีอะไรเกะกะก็เห็นไหมกระเป๋าผู้หญิงนะคะ เราก็วางตรงกลางได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันเหลือเยอะมากจริงๆนั่นเองนะคะ มากันที่ในส่วนของตัวเบาะกันบ้างดีกว่านะคะเบาะโดยสารเนี่ยคือรถคันนี้เนี่ยมันไซส์แบบปุ๊กปิ๊กกระทัดรัดมากเลยนะคะ <laughs> พอเดินมานั่งเนี่ยเดือนก็รู้สึกว่าเบาะเขาค่อนข้างเล็กแหละนะคะ เดือนน่ะสูง 173 นะคะ เวลามานั่งเนี่ยด้วยตัวเบาะที่เขาปรับขึ้นลงก็ไม่ได้ นะคะ มันก็เลยทำให้การเซตท่านั่งหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงอ้อนอกจากตัวเบาะที่ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้แล้วนะคะ พวงมาลัยเขาเนี่ยปรับขึ้นลงยืดหดอะไรก็ไม่ได้นะ มันจะเป็นตำแหน่งเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยการหาท่านั่งมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยอาจจะเหมาะกับคนไซส์เล็กกว่านี้ พอเดือนเป็นคนตัวใหญ่เนี่ยเดือนมานั่งก็รู้สึกว่าค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่างเวลาเดินทางไกลเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเมื่อยล้านะคะ แต่ถ้าเราขับไม่ได้ไกลมากอะขับแบบแค่แบบจากบ้านไปที่ทำงานขาละ 20 โลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ถ้าเดินทางไกลนี่อาจจะต้องแบบคิดนิดนึงนะคะ ตัวเบาะเนี่ยวัสดุก็จะเป็นหนังนะคะ แล้วก็จะมีพวกรูระบายความร้อนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่โดยสารข้างหลังเนี่ย พอเดินไปนั่งแล้วเนี่ย เอาจริงๆก็รู้สึกค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะ เพราะจริงๆรถมันเล็กแหละ พอเดินนั่งเนี่ยก็มีอาการเข่าชนมีอะไรอยู่บ้างนะคะ ตัวเบาะหลังเนี่ยก็จะไม่มีที่เท้าแขนนะคะ แต่ว่าความพิเศษของเขานะคะ ก็คือตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ แล้วก็จะเป็นการพับแบบ 100% ลงมานั่นเองค่ะ เธอทำไมมันดูแน่นๆน่ะ มันดูแน่นมากเลยอะ
นี่คือ Eco City Car มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
<laughs> เออไซส์มันดูแบบปุ๊กปิ๊กดีเนาะไปกันสองคนก็รู้สึกอบอุ่นดีดูดิ <laughs> ดูดิ
เราตัวใหญ่หรือรถมันเล็ก
รถมันเล็กไม่ได้ผิดที่เรามันผิดที่รถรถมันเล็ก
อ๋อเหรอรถมันเล็กใช่ไหม
ไม่ได้ผิดที่เรา
โอ้โหให้อย่างนี้บุฟเฟ่เลย
โอเคจัดไป
ได้จัดไป
<laughs> โอเคเข้าเรื่องในเรื่องของการขับขี่กันบ้างดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะ คือจริงๆเนี่ยรถคันนี้เท่าที่ขับมาเดินรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากกว่า
อืม
เออเธอเมื่อวานไปขับในเมืองมาเป็นไงบ้าง
เฮ้ยจะบอกว่า neta นี่เป็นสวรรค์ของคนเมืองเลยนะคือปกติเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงรถคนเมืองที่เป็นรถสันดาปก่อนละกัน
อืม
ขอ refer คือรถสันดาปเนี่ยมันก็จะมีหลายไซส์เนาะตั้งแต่แบบพวก พูดเลยละกัน
อืม
Suzuki Celerio Honda Brio อะไรเงี้ยพวกเนี้ยเขาก็มีไซส์เล็กอยู่แล้วแต่พวกนั้นเขาก็เครื่อง1,200ใช่ไหม
อืม ใช่
อ่าแต่พอมันไซส์กระเถิบขึ้นมาก็จะเป็นอย่างHonda City และล่าสุดน้องใหม่ของเธอที่เพิ่งไปทำมา
Yaris Ativ
ก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาคันนี้ครับไซส์จริงๆมันเนี่ย
อืม
พูดกันตรงๆเลย ใกล้ๆแจ๊ส กับการขับขี่ในเมืองกับเธอเมื่อวานเราไปขับมาคือที่เราบอกว่าเป็นสวรรค์คือหนึ่งความเล็กของมันเนี่ยรถมันคล่องตัวถ้าไปดูภายนอกรถเนี่ยจะเห็นเลยนะ ว่าระยะยื่นหน้ายื่นหลังเนี่ยสั้นกะง่าย
อืม อืมอืม
แบบ อย่างที่จอดรถไหนที่ว่ายากอ่ะผมกล้าพูดเลยว่า neta ไปได้แน่นอนสบายนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
ในส่วนของ การตอบสนองพวงมาลัยทำออกมาได้ค่อนข้างดี นะแล้วก็มันมีความเขาเรียกว่าความ easy to use บางอย่างอย่างเช่น ชีวิตคนเมืองบางทีก็ไม่อยากทำอะไรบ้าๆบอๆอ่ะเช่นมากดปุ่มสตาร์ทมาบิดกุญแจอะไรเงี้ยแล้วคันนี้นะ
อืม
เปิดรถปุ๊บ เหยียบเบรกเข้าเกียร์ปุ๊บวิ่งได้เลย
อ๋อ easy to use มาก
easy to use นะก็ราวๆนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองพอสมควรเลย
อืมแต่ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้มากๆเลยคือรถน่ะมันทำมาเพื่อใช้ในเมืองเป็นหลักเนาะ อัตราประหยัดเขาเป็นไงบ้าง
จริงๆก็ไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จริงๆเราต้องบอกก่อนว่า neta เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ามีข้อจำกัดหลายๆอย่างของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ก็ไม่ได้แรงมากนะ แรงบิดก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม
ความเร็วสูงสุดก็ถูกจำกัดเพดานไว้นะขนาดตัวรถก็เล็ก
อืม
น้ำหนักก็เบา เพราะฉะนั้นมันเลยทำอัตราประหยัดได้ดีนะครับ จากการทดสอบของเราที่เราไปขับมาเมื่อวานรถติดมากบอกเลยโอ้ย
อืม
บ่นคนบ่นยับ
เจอฝนด้วยนี่
ใช่นะ ก็ได้อัตราประหยัดอยู่ราวๆ 8 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์
โอ้ เฮ้ยอันนี้ประหยัดที่สุดเท่าที่เราเคยขับรถไฟฟ้ามาเลยนะ
ใช่ แต่ก็อย่าลืมว่า
ปุ๊กปิ๊ก
มันเล็กน่ารัก
ปุ๊กปิ๊ก
แล้ว รถคุณเล็ก
<laughs>
นะครับ มันจะไม่เหมือนคันอื่นๆนะ อย่างที่เราขับมาผ่านมือมามีละXC40 UX 300e อย่างเงี้ย
นิสสันลีฟ
Leaf เงี้ย มันรถคันใหญ่หมดเลย นี่ ปิ๊ก
<laughs>
ปิ๊ก
เออ
นะครับ ก็อันนี้ก็พิจารณากันดูแล้วกันนะ
อัตราประหยัดนี่คือแบบ work มากเลยนะแล้ว นอกจากแบบไซส์มินิมอลกระทัดรัดใช้งานในเมืองแล้วก็โคตรประหยัดแล้วเนี่ยช่วงล่างเขาเป็นไงบ้าง
คือเราต้องพูดกันตามตรงเลยว่ารถที่ออกแบบมาสำหรับในเมืองเนี่ย เขาก็จะทำช่วงล่างมาดีสำหรับช่วงที่เขาให้ใช้งานเป็นหลัก
อืม
นะครับ ก็อย่างเช่นแบบเอาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มขับไปจนถึงสักความเร็วสัก 60-70 เนี่ย ดีใช้ได้ โอเค แบบ
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยขับแล้วนุ่มนวลสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป แต่พอเกินกว่าช่วงนั้นอย่างตอนเนี้ยนะครับ เราใช้ความเร็วกันอยู่ราวๆ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเธอจะรู้สึกไหมว่าช่วงล่างมันเริ่มแบบ อ่อนๆ มันย้วยๆดูแบบ
ใช
ไม่มั่นคง
่
แต่ขับได้นะ แต่ขับได้ คือเพื่อนๆอย่าแบบเพิ่งแบบ อุ๊ย คือเขาบอกว่าย้วยเว้ย ไม่เอาดีกว่า มันขับได้นะครับ แต่ว่า คือไม่ใช่ว่าคุณขับด้วยความเร็วประมาณนี้แล้วโยก อุ้ยมุดไปมุดมาอย่างงี้ มันไม่ได้ แต่ว่าถ้าขับแบบ เขาเรียกว่านิ่งๆไปเรื่อยๆเนี่ย สมมติว่าถนนที่เราขับอยู่เนี่ย เป็น3เลน4เลนเนี่ย
อืม
ไปได้นะ ไปได้สบายมากนะครับ
อืม โอเคก็เมื่อวานเธอก็ไปขับในเมืองมาแล้วดังนั้นวันนี้นอกเมืองเดือนขอเป็นหน้าที่ของเดือนละกัน
ใช่
เพราะว่าจริงๆอะรถมันมุ้งมิ้งมันแบบพาสเทลมินิมอลมันเหมาะกับผู้หญิงแบบตัวเล็กๆแบบเดือนมากเลย
นี่ ได้ข่าวเมื่อกี้เราขับมาไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละ ก็จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยในเรื่องของการขับขี่นอกเมืองนะคะ อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่อยากให้เพื่อนๆได้ทราบไว้ก่อน
อืม อ่ะ
นะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของความเร็วสูงสุดนะคะ
อ่า
รถคันนี้เนี่ยเขาจะมีโหมดการขับขี่เนี่ยก็คือ2โหมดเป็นโหมดปกติแล้วก็โหมดสปอร์ต
ใช่เร็ว ใช่เร็ว
นั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเดินใช้เป็นโหมดปกติอยู่นะคะ โหมดปกติเขาจะล็อกความเร็วไว้ที่
110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วถ้าสปอร์ตล่ะสปอร์ตเลยอะ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นั่นแหละค่ะ ที่เป็นข้อจำกัดของเขานะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะไปพัทยาเนาะเราอยู่เส้นมอเตอร์เวย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
ปกติเอาจริงๆนะช่วงเร่งแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีสักช่วงหนึ่งอะที่เราเหยียบเกิน120ถูกไหม
อ่า
เออดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้อจำกัดของเขามากๆนะคะ ในเรื่องของการแซงหรืออะไรต่างๆแต่ว่า มันแต่เท่าที่เราสัมผัสมาเนาะมีปัญหาไหมการเร่งแซง
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาถนนที่มันเป็นหลายๆเลนอย่างเงี้ยแล้วมันเดินรถทางเดียวไม่มีปัญหาหรอกคือเนี่ยอะ
อืม ใช่
อย่างเนี้ยตอนเนี้ยมีรถอยู่ข้างๆเราถ้าเรากดไปปุ๊บด้วยแรงบิดสูงสุดแรงม้าสูงสุดเนี่ย
เนี่ย
มันก็ไปได้เลยไปได้เร็วแต่ว่าเราจะไปตันเร็วเช่นกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้า speed ใกล้ๆกันเนี่ยก็ต้องแบบอาจจะ
เฮ้ยไปจ้าไปเลยจ้า <laughs>
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการขับอ่ะคือมอเตอร์ไฟฟ้ามันก็ยังไปได้เร็วกว่า รถสันดาปนั่นแหละ
เพราะว่ามันเหยียบเป็นมาไง
ใช่
อย่างช่วงจังหวะเร่งแซงเนี่ยเดือนไม่ค่อยกลัวนะถ้าเดือนขับรถไฟฟ้าเพราะว่าพอเราเหยียบปุ๊บมันก็จะพุ่งเลยคือถ้าเป็นรถสันดาปเนี่ยมันจะต้องมีการรอรอบรอเกียร์
อืม อ่า
อะไรนิดนึงใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
เอออันเนี้ยคืออย่างสมมติว่าถ้าเราขับต่างจังหวัดเนาะอย่างตอนเนี้ยเดินใช้ความเร็วอยู่ประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะสมมติเดินจะเร่งแซงอ่ะเดินกดปุ๊บ
อืม เฮ้ยอย่าให้พี่เขาแซงไปไป
เนี่ยเฮ้ยมันไปเร็วมากเลยนะแล้วเราก็แบบเราก็รีบตบไป
อ่า อ่า
เออเราก็รีบตบแล้วเราก็คือถอนคันเร่งชะลอให้มันอยู่ที่ระดับประมาณ90
อืม
คือจริงๆอ่ะถ้าไม่รีบมากอ่ะมันก็พอจะไปได้อยู่แหละ
ใช้คำว่าพอจะไปได้นะ
พอจะไปได้แต่ถ้าคนที่แบบใจร้อนขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะเออลองหารถคันอื่นดีกว่าคือคันเนี้ยเดินขับมาเนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์การใช้งานในเมืองมากๆ
ใช่ อืม
แต่ถ้านอกเมืองเนี่ยคุณอาจจะต้องมีรถคันที่สองคันที่สาม
อ่าใช่อ่าอย่างเช่นสมมุติเรามี neta แล้วอีกคันเป็นแรปเตอร์อย่างงี้ใช่ป่ะ
โอ้โหต้องขนาดนั้นเลย
อ้าวก็อีกคันใช้นอกเมืองไง
เดี๋ยวนะ neta ก็ประหยัดประหยัดอีกคันนึงก็โอ้โห
เฮ้ยดีลโอเค
โอ้โหไม่เอาท้องอยู่ไปไม่ได้อะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะในส่วนของการขับขี่ต่างจังหวัดที่เดือนน่ะจะชอบมากๆเลยก็คือ
ดีล คือ
เราจะไม่เจอใบสั่งแน่นอนจ้ะในเรื่องของความเร็วนะ ถ้าไปเรื่องทับเส้นเรื่องอะไรก็อีกเรื่องนึง
อ่า
ถูกปะเพราะว่าต่างจังหวัดอ่ะเขาให้ใช้ความเร็วได้แค่120ตามกฎหมายกำหนด ดังนั้นรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถสันติภาพนะคะขับรถตามกฎหมายกำหนดแน่นอนนะคะรับรองว่าสาวๆไม่ต้องกลัวจ้ะว่าคุณพ่อบ้านจะเอารถไปซิ่งที่ไหนไม่มีใบสั่งความเร็วแน่นอนค่ะ
อ่า ครับสำหรับพ่อบ้านเราก็ดีครับไม่มีใบสั่งเขาไม่รู้หรอกครับว่าเราไปกับใครนะครับผม
โอ้ยอัน
<laughs>
นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นน้องเนต้าเนี่ยอยู่บนถนนแล้วน้องพยายามจะเร่งแซงอยู่ได้โปรดให้อภัยน้องด้วยเพราะเขาไปได้แค่120ถ้าคุณมาเร็วๆ130 140เนี่ย
ก็
จังหวะที่น้องเขาฮึบฮึบฮึบอยู่อ่ะให้โอกาสเขานิดนึง <laughs> เขาพยายามอยู่นั่นเองนะคะก็ใครที่ขับเนต้าเนาะนวลเดินว่าแซงเสร็จรีบตบซ้ายแซงเสร็จรีบตบซ้ายอย่าไปอยู่เลนขวาอย่างตอนนี้เดือนก็อยู่แบบซ้ายมาตลอดเลยนะ
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเกี่ยวกับรถไฟฟ้าและเพื่อนๆหลายคนอยากรู้นั่นก็คือในเรื่องของระยะทางที่ใช้ในการเดินทาง
อืม อืม
ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าขนาดแบตเตอรี่ของรถคันนี้ไม่ได้ใหญ่มากเคลมอ่ะ
อ่ะก็เคลมมันอยู่ที่นะครับ380กิโลเมตร ต่อการชาร์จในโหมด NEDC นะครับซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าโหมด NEDC เนี่ยจริงๆ เรียกว่าเป็นการทดสอบในห้องแลบแล้วกันนะก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับต่อการใช้งานจริงนะครับในหลายๆทางนะซึ่งไม่เหมือนกันนะครับอาจจะ
อืม อืม อืม
เรียกว่าหายไปเยอะนิดนึงแล้วกันนะ
ใช่นะคะอย่างที่เราเจอเนาะก็คือวันนี้เนี่ยก่อนออกมาเนี่ยก่อนไปพัทยาเนี่ยเราชาร์จมาถึงประมาณ
ครับ
80% นะคะก็คือเป็นเงื่อนไขในการทดสอบรถไฟฟ้าของเราแล้วก็ตอนนี้นะคะเดินขับรถมาประมาณ170กิโลเมตร
ใช่ อืม
นะคะในส่วนของระยะทางที่เดินขับได้อีกเนี่ยก็คือประมาณ100กิโลเมตร
อ่า
เท่ากับว่า2อันมาบวกกันก็คือ270กิโลเมตร
อ่าใช่
อันนี้ก็คือที่เราชาร์จมา 80% นั่นเองนะคะโหพูดถึงก็ระยะทางหายไปเยอะเหมือนกันเนาะแต่ก็เราไม่ได้ชาร์จเต็มไง
ใช่ ใช่นะครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วคือเราต้องบอกว่ามันก็เหมือนรถน้ำมันเนาะบางทีEco Sticker ว่าอย่างนี้ขับจริงอาจจะได้ไม่ถึง Eco Sticker ก็มีก็ลักษณะเดียวกันนะครับ
อืม เอ้ยแต่คันนี้เดินว่าถ้าใช้ในเมืองอ่ะ พอจะเป็นไปได้อาจจะไม่ได้หายเยอะมาก
ใช่รถคันนี้นะครับมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งก็คือหาจุดชาร์จง่ายนะครับสำหรับใครที่ขี้กังวลเนาะก็คือ
อืม
หัวชาร์จเนี่ยเขาจะเป็นแบบType 2 นะครับแล้วก็หัวชาร์จเร็ว DC เนี่ยก็จะเป็นแบบ CCS Combo 2 นะครับซึ่งก็มีอยู่ทั่วไปมีอยู่ทุกค่ายทุกเจ้าหาได้ง่ายนะครับ
อืม อืม
ทุกเจ้ามีแน่นอนนะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงแล้วกันไหนๆก็พูดมาแล้วเรื่องหัวชาร์จนะคะในส่วนของไฟกระแสไฟที่จะเข้าของรถคันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็น AC เนี่ยไฟเขาจะเข้าสูงสุดก็คือ 1.6 กิโลวัตต์อาว
อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น DC เนี่ย ไฟจะเข้าสูงสุดที่ 45 กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่แบบรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ คือในเรื่องของการระบายความร้อนของรถคันนี้
อืม อ่า
เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่ารถยุคนี้นะรถยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำกันหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะแบตหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่2ข้อนะครับข้อแรกก็คือ ตัวแบตเตอรี่กับมอเตอร์เนี่ยระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันแต่แยกระบบน้ำแยกชุดกันนะไม่ได้น้ำชุดเดียวกัน
อ๋อ
น้ำแบตก็น้ำแบตน้ำมอเตอร์ก็น้ำมอเตอร์
เออ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งข้อดีส่วนหนึ่งเลยนะครับ
อืม
อีกข้อหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยอาจจะ ไปดูมาแล้วแหละ neta เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยต้องไปดู neta มาบ้างแต่ว่าจะพบว่า เอ๊ะบางทีเขาเคลมการชาร์จทำไมมันดูเหมือนนานหรืออะไรเงี้ยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราชาร์จรถเนี่ยมันก็จะมีการจัดเรียงโมเลกุลไฟฟ้าในแบตเตอรี่นะครับซึ่งยี่ห้ออื่นมีไหมไม่รู้อาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีไม่รู้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีข้อมูลทางเทคนิคก็ไม่ได้บอกเราทั้งหมดแต่
อืม
neta บอกว่าของเขาเนี่ยนะครับ ระหว่างชาร์จไปด้วยเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนว่าอาจจะมีชาร์จเร็วปื๊ดปุ๊บสักพักอาจจะมี drop ลงนิดนึงจัดเรียงโมเลกุลหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ชาร์จเร็วใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมีการจัดเรียงโมเลกุลไฟฟ้าเพื่อรักษาแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้นานด้วย
โอ
นะครั้บระบบนี้นะครับก็คือเป็นระบบ HEPT 3.0 นะซึ่งอันนี้ neta บอกว่ามีมาให้แล้วก็ช่วยยืดอายุในการใช้งานแบตเตอรี่ได้ดีด้วย
สะดวกสบายในการใช้งานของ neta นะคะ ที่เดือนชอบและประทับใจมากๆก็คือรถที่มีขนาดเล็กแล้วเหมาะกับการใช้งานในเมืองเนี่ยเขามี Cruise Control ให้ด้วยนะ
อืม
ตอนแรกก็คือหาอยู่ว่าเอ๊ะ Cruise Control อะไรเขาอยู่ไหน มันอยู่ที่ตรงก้านเกียร์ของเขานี่เอง แล้วก็วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆ ก็คือกดดึกๆลง2รอบแค่นี้เองก็มันจะเป็น Cruise Control เลย
อ่า
เชื่อ
อ่า
รถปุ๊กปิ๊ก
ใช่นะครับ
นะคะให้กันมาแบบเยอะมากๆเลย
อ่า
บทสรุปส่งท้ายกับเจ้าโลมาคันจิ๋วเจ้าปุ๊กปิ๊กคันนี้นะคะ จะบอกเลยค่ะว่ามันเป็นรถไฟฟ้าที่ทำให้เดือนประทับใจได้มากเช่นเดียวกันนะคะ แต่เดือนขอย้ำกับเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะคะว่าใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าแล้วต้องการเดินทางไกลด้วยหรือเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยเนี่ย ตัดคันนี้ทิ้งไปเถอะค่ะ เขาไม่เหมาะแน่นอนนะคะ neta V คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เน้นการใช้งานในเมืองจริงๆนะคะ เพราะทั้งในเรื่องของบุคลิกช่วงล่างเขาที่ค่อนข้างนุ่มสบายเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วช้าๆนะคะ อีกทั้งไซส์รถเนี่ยก็ค่อนข้างกระทัดรัดแหละ คือถ้าเกิดว่าขับทางไกลแล้วต้องนั่งเต็มกัน4คนเนี่ยอาจจะอึดอัดหน่อยเนาะ เพราะว่ารถไซส์มันแบบปุ๊กปิ๊กกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ ในเมืองเนี่ยเขาก็ยังได้ในเรื่องของความคล่องตัวด้วยนะคะ เวลาจะเข้าที่จอดรถหรือจะมุดออกไปนู่นไปนี่เนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะคะ อีกทั้งการขับขี่ในเมืองเนี่ยกินไฟแบบน้อยมากอ่ะโอ้8กิโลเมตรต่อ1กิโลวัตต์นะคะโอ้โหจะถูกไปไหน นะคะ แต่ในการขับขี่นอกเมืองเนี่ยถามว่าเขามาได้ไหมก็คือมาได้นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราก็ขับรถจากกรุงเทพมาพัทยาก็มาได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อาจจะมีข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของความเร็วนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ขนาดรถที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับการขับขี่ทางไกลนะคะ เพราะว่าขับขี่ทางไกลก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเหมือนกันนะรถมันค่อนข้างปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ในเรื่องของอัตราประหยัดของการขับขี่นอกเมืองนะคะรถคันนี้เนี่ยเดือนจับอัตราประหยัดนอกเมืองได้อยู่ที่ประมาณ 7 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์ ก็ยังถือว่าประหยัดไฟมากๆอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่านอกเมืองไม่ตอบโจทย์นะคะ ถ้าไว้ในเมืองเนี่ยโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าแล้วต้องการจะใช้งานในเมืองเนี่ยเดือนอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปดู neta V คันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าราคาเขาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ ราคาเนี่ยไม่เกิน 600,000 บาทแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยตอนนี้เนี่ยทาง neta V เนี่ยเขาก็จะมีโชว์รูมมี dealer อยู่ทั่วประเทศไทยเลยอยู่ประมาณ 20 กว่าสาขานะคะ แล้วก็มีแผนที่จะขยายภายในปีนี้เนี่ยให้ได้ประมาณ 30 สาขา แล้วปีหน้าเนี่ยก็จะขยายขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ ยังไง neta V เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดือนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Ridebuster ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ